เนื้อ สามร้อย กรัม ข้าว สามร้อย กรัม โปรตีนเท่าไหร่ เนื้อ สามร้อย กรัม ผมจะคิดกลมๆเลยนะครับแบบ สวัสดีครับผมเพชร DiamonX นะครับ ช่องนี้จะพูดเกี่ยวกับฟิตเนสสุขภาพแล้วก็ mindset นะครับ คลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคลิป vlog ครั้งที่สองนะครับ เป็นคลิปที่ผมจะมาโชว์การกินของผมนะครับ การกินในช่วงนี้ของผมนะครับ ผมจะกินอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพัน สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย แคลอรี่ครับ ส่วนมากจะเป็น สองพัน มากกว่า แต่ก็นะครับทั้งหมดก็คือการประมาณนะครับ ก็โอเคไปเริ่มด้วยที่เช้านี้เลยครับ ก็แบบตื่นมาก็หยิบกล้องแล้วก็มาถ่ายกันเลย เพื่อที่แบบ เพื่อที่ด้วยความว่าแบบจะทำ vlog อะ get ป่ะโอเค ไปดูแบบ routine แรกเหมือนเดิมนะครับ ใครยังใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกครับ เป็นคลิปที่ผมโชว์เกี่ยวกับเอ่อ habit หรือว่านิสัยนะครับของผมในแบบวันหนึ่งแบบผมทำอะไรบ้างเงี้ยแต่ก็อันนั้นเป็นของคลิปที่คลิปของปีที่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่านานแล้ว ก็วันนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับ ที่จะมาถ่ายทำ vlog ครั้งที่สอง แล้วก็มาในแบบในรูปแบบแบบพูดด้วยไหมคลิปคลิปนั้นเป็นคลิปแบบโชว์อย่างเดียว ไม่มีคำพูดไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้ก็แบบมีผมกลับมาพูดด้วย โอเคไปดู เอ่อปุ๊บตื่นมาปุ๊บผมทำอะไรนะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่หยิบกล้องแล้วก็มาถ่ายแน่นอน ตื่นมาปุ๊บนะครับ ครั้งแรกครับ ผมก็จะมาชั่งน้ำหนัก โอเคไหมอ่ะชั่งน้ำหนักยังไง ผมก็จะมีแบบเขาเรียกเขาเรียกเป็นเป็นที่ชั่งอะที่ชั่งแบบไว้นะครับแล้วผมจะให้ดูนะอ่ะเห็นไหมอันนี้อันนี้ผมชั่งไปแล้วนะด้วยความที่ว่าแบบ ด้วยความที่ว่าแบบต้องถ่ายไง ผมก็แบบปึ๊บตื่นมาอันดับแรกเลยผมก็จะชั่งน้ำหนักก่อน อ่ะก็จะเห็นว่า อันนี้ผมหนักแปดสิบสี่ซึ่งไม่ไม่ใช่นะครับแปดสิบสี่นี่มันคือน้ำหนักกล้องด้วยนะ จริงๆวันนี้นะครับผมก็หนักประมาณแปดสิบสองประมาณนั้น ซึ่งเอ่อการที่มีแบบที่ชั่งน้ำหนักเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้แบบเอ่อดูน้ำหนักของเราด้วยว่าแบบน้ำหนักโดยภาพรวมของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ขึ้นหรือลงหรือว่าอยู่กับที่นะครับ เพื่อที่จะช่วยในการให้เราไดเอทให้มีประสิทธิภาพนะครับ ผมว่าควรมีแบบที่ชั่งน้ำหนักไว้อันหนึ่งเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ส่วนมากที่ชั่งน้ำหนักอ่ะมันจะมีแบบมีแอปให้ด้วยอยากให้ดู อ่าเห็นไหมอันนี้ก็เป็นน้ำหนักช่วงแบบเนี่ยที่เห็นในช่วงนี้ก็คือแบบเป็นน้ำหนักของเอ่อช่วงนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์หนึ่งวีคนะครับ ก็ล่าสุดที่ผมชั่งไปก็คือเอ่อแปดสิบสอง แปดสิบสอง แปดสิบสองกิโลกรัม ก็คือผมลดจากเรียกได้ว่าเดี๋ยวผมซูมซูมออกให้ดูนะ อ่า เห็นจะเห็นแบบเราจะเห็นเป็นรูปรูปคลื่นเลยเห็นไหมครับ อ่า นี่นี่คือข้อดีของการมีเอ่อ มีแอปแล้วก็มีที่ชั่งนะครับ มีที่ชั่งแล้วก็มีแอป เพราะว่าแบบมันมันลิงก์ด้วยกันได้ แล้วมันเก็บเป็นข้อมูลเพื่อที่เราจะได้ดูแล้วก็แบบ analyze ได้ว่า น้ำหนักของเราอ่ะเป็นยังไงในช่วงนี้ โอเค ไปดูมื้อแรกนะครับ เรียกว่าเป็นมื้อ pre workout นะครับ ว่าผมกินอะไรบ้าง pre workout นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อสามร้อย สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบแคลอรี่นะครับ ซึ่ง ที่สำคัญคือเน้นนะครับ เน้น เน้นเป็นคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนนะครับ แบบที่ดูดซึมง่ายนะครับ และไม่ควรมี fat นะครับ แล้วเรื่องที่ว่าแบบไม่ควรมี fat เนี่ย ผมว่าจะทำคลิปแยกอีกเป็นคลิปหนึ่งว่าแบบเราไม่ควรกิน fat ตอนไหน เราไม่ควรกิน หรือว่าเราควรกิน fat ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเอาเนี่ยไว้ทำเป็นคลิปแยกดีกว่า โอเค มาดูกันเลยนะครับว่าแบบมื้อแรกผมกินอะไรบ้าง อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะ ก็จะมีขนมปังนะครับ ไวท์วีตนะครับ ตัดขอบนะครับ อ่ะ ผมจะกินอันนี้ประมาณเอ่อสามแผ่นนะครับสองถึงสามแผ่น ปกติผมจะมี ปกติผมจะมีกล้วยอีกหนึ่งลูก อันนี้สองแผ่น แล้วก็ ทูน่ากระป๋อง เอ่อหนึ่งกระป๋องครับ ก็แคลอรี่ทั้งหมดนะครับขนมปังสองแผ่นมันจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อเท่าไหร่แล้วนะ ขนมปังสองแผ่นมันจะอยู่ที่ร้อยสามสิบแคลอรี่นะครับ แล้วก็ เอ่อ อันนี้โปรตีนสิบห้ากรัมนะครับ อยู่ที่เจ็ดสิบกิโลแคลอรี่นะครับ ก็เนี่ยถ้ามีกล้วยถ้ามีกล้วยใช่ไหมผมก็จะตกอยู่ที่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยแคลอรี่ ก็แบบเบาๆท้องอะนะครับ ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยให้อยากให้มันหนักมาก ชิลๆเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องออกกำลังกายก่อนแล้วผมช่วงนี้ผมออกกำลังกายเช้าไง มันก็เลยแบบต้องต้องกินอะไรที่มันแบบย่อยง่าย ๆ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวไว้เล่าแบบคลิปไขมันดีกว่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่า พอผมกิน พอผมกิน pre workout เสร็จ ผมก็จะทำอะไรนิดหน่อย แล้วก็ผมก็จะไปยิมละ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าผมเล่นอะไรบ้างวันนี้ เจอกันที่ยิมนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมก็ถึงยิมเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ผมทำนะครับ ก่อนที่จะออกกำลังกายทุกครั้งนะครับ ก็คือการ warm up นะครับอันดับแรกเลยก็คือเดินชันนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิของร่างกายนะครับ มีงานวิจัยนะครับบอกว่าการที่เราแบบเพิ่มอุณหภูมิของร่างกาย ขึ้นมาก่อนออกกำลังกายเนี่ยช่วยลดโอกาสในการบาดเจ็บในการออกกำลังกายได้นะครับ ก็ ผมจะเดินเร็วอยู่ที่ประมาณสี่นะครับ แล้วก็ความชันอยู่ที่ประมาณสิบสองนะครับ ทำทั้งหมดนะครับแต่บางครั้งผมก็จะทำประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ หรือว่าจนกว่าแบบ จนกว่าแบบเราจะรู้สึกเหนื่อยแบบร่างกายเริ่มร้อนเนี่ย ผมก็จะโอเคละพอละ เพราะว่าหลักๆนะครับ เป้าหมายก็คืออะไร เพิ่มอุณหภูมิให้กับร่างกายนะครับ เราเท่านั้นที่จะรู้นะครับว่าโอเคตัวไหนตอนไหนควรพอควรได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค warm up เสร็จนะครับ ผมก็จะไปเริ่ม warm ด้วย weight อีกทีนะครับ เพื่อเป็นการแบบให้กล้ามเนื้อมันใช้งานหรือว่าแบบยืดหยุ่นกล้ามเนื้อก่อนนะครับ warm up กล้ามเนื้อให้มันรู้ว่า เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายแบบหนักแล้วนะ แต่ว่า week นี้นะครับเป็น week deload นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า deload คืออะไรนะครับ โอเคนะครับ มาพูดถึงการ deload คร่าวๆนะครับ deload คืออะไรนะครับ deload คือการลด volume ปริมาณหรือปริมาณในการฝึกลงนะครับ เพื่อที่จะให้ร่างกายเรานะครับ สามารถ recovery ได้ดีที่สุดนะครับ ส่วนมากนะครับ deload จะใช้ในการแบบนั่นแหละให้ร่างกายได้พักนะครับ หรือว่าเป็นแบบใช้ในการก่อนที่แบบจะมีการแข่งเอ่อ competition ต่างๆนะครับ แบบ power lift ส่วนมาก power lift นะครับ week ก่อนแข่งเขาก็จะมีการแบบฝึก deload นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ร่างกายมันล้าเกินไปนะครับ แบบแล้วก็ในวันแข่งนะครับ ก็จะแบบสามารถเรียกแรงได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากที่สุด ประมาณนี้นะครับ deload ก็คอนเซปต์หลักๆนะครับ ก็คือลดปริมาณ volume ลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rep หรือเซตโอเคครับ ก็ warm up เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ผมก็จะไป warm up ด้วย weight นิดนึงนะครับ แล้วก็จะเริ่มออกกำลังกายแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าอาทิตย์นี้แบบ deload ผมบอกอะไรบ้างนะครับ วันนี้แล้วกันจะบอกบอกทั้งอาทิตย์ก็เรียกได้ว่ามันจะยาวเกินไป วันนี้ผมบอกอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะขึ้นแบบชื่อท่าแล้วก็แบบแต่ละท่าให้ดูเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นมื้อที่สองนะครับ มื้อหลังออกกำลังกาย ผมกินอะไรบ้างนะครับคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่นะครับ โปรตีนเท่าไหร่ fat เท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ บอกเพื่อนๆนะครับ โอเค เจอกันในมื้อหลังออกกำลังกายนะครับ โอเคครับ มื้อหลังออกกำลังกายนะครับ ผมกินอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากยิมนะครับ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมที่จะกินมื้อที่สองนะครับ มื้อหลังออกกำลังกาย มื้อนี้เนี่ยเป็นมื้อที่เรียกได้ว่าเป็นมื้อที่สุขที่สุดนะครับ เพราะว่าออกกำลังกายเราใช้พลังงานหมดแล้วใช่ไหม เราจะหิวมากๆเลยแล้วแบบเรียกได้ว่ามื้อหลังเล่นนี่กินอะไรก็ได้ เอ๊ะไม่ใช่นะครับ เรามีวินัย เราต้องกินตามโปรแกรมเท่านั้น กินตามแคล ที่เราต้องการเท่านั้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมอยู่ในช่วงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเริ่มต้นของการไดเอท เพื่อที่จะไปแข่ง เพาะกายในช่วงปลายปีนะครับ แต่ผมไม่ได้ลงแบบรุ่นเพาะกายนะ ผมอาจจะลงรุ่นเอ่อแอดแอด athletic physique อะไรประมาณนี้ ก็รอดูกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับกล้ามเกี่ยวกับการไดเอทเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆแน่นอน เพราะว่า แบบผมก็ทำไปด้วยอ่ะ เพราะว่านี่ก็เริ่มแบบเรียกได้ว่า สองสาม อาทิตย์หน้า ผมก็จะเริ่มไดเอทแบบจริงจังละ ก็แบบจะมาแนะนำการกินการนู่นนั่นที่ผมใช้ แบบสายธรรมชาติ ไม่มีตัวช่วยอะไรแล้ว แบบธรรมชาติจะลดได้ แบบลีนขนาดไหน มารอดูกัน โอเค มาดูดีกว่าว่ามื้อนี้เรามีอะไร เรามีอะไรกินบ้าง มื้อนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นมื้อที่แบบ ง่ายๆ เพราะผมขี้เกียจทำ ถ้าเมื่อก่อนผมจะทำเอง เดี๋ยวนี้แบบช่างแม่งขี้เกียจ ซื้อกินครับ ก็มื้อนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น เนื้อกะเพรานะครับ เนื้อสามร้อยกรัมนะครับ แล้วก็ ข้าว ข้าวก็สามร้อยกรัมนะครับ ผมไม่อยากแบบโชว์มากเดี๋ยวแม่งหกอดแดก เนื้อสามร้อยกรัมข้าวสามร้อยกรัมโปรตีนเท่าไหร่เนื้อสามร้อยกรัมผมจะคิดกลมๆเลยนะครับแบบ คิดง่ายๆอันนี้แบบส่วนตัวผมเองนะ ผมไม่แนะนำให้ใครแบบเอ่อหรือว่าแล้วแต่นะส่วนผมจะบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นส่วนตัวผมผมไม่แนะนำให้ใครแบบทำตามนะ เนื้อเนื้อสัตว์นะครับทุกชนิดผมจะคิดโปรตีนเป็นยี่สิบกรัมอ่า อันนี้เนื้อสามร้อยกรัมเป็นเท่าไหร่โปรตีนผมก็จะได้ประมาณหกสิบอาจจะได้มากกว่านี้แต่ผมคิดที่หกสิบเก็ตไหม ข้าวข้าวสามร้อยกรัมข้าวร้อยกรัมผมจะคิด เอ่อคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณ สามสิบกรัมคิดแบบเลขกลมๆนะเพื่อที่แบบคิดง่ายแล้วก็เป็นการประมาณนะครับ อ่ะนี่ก็นี่ก็เป็นของมื้อนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้จริงๆว่ามื้อนี้มันเอ่อส่วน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  fat fat จะอยู่ที่ประมาณอันนี้ผมสั่งให้เขาผัดน้ำได้นะอันนี้ก็ข้อดีของการแบบมีร้านประจำนะครับก็คือคุณสามารถสั่งได้ อ่าว่าแบบต้องการเนื้อสัตว์เท่าไหร่ข้าวเท่าไหร่ ให้ผัดน้ำหรือว่าผัดธรรมดาอันนี้ผมสั่งผัดน้ำนะครับก็จะตัดไขมันส่วนเกินตรงนี้ออกไปได้ก็จะมีไขมันจากแบบเนื้อนิดๆหน่อยๆอันนี้ผมก็แบบคิดมาประมาณ ห้าถึงสิบ กรัมนะไขมันตรงนี้ ก็มื้อนี้นะครับก็จะอยู่แคลอรี่รวมนะครับอยู่ที่ประมาณเอ่อ จะอยู่ที่ประมาณเอ่อหกร้อย อ่ะประมาณหกร้อยแคลอรี่ มื้อที่สองนะครับโปรตีนเท่าไหร่นะโปรตีนหกสิบ carb หกสิบอ่า โอเค แล้วก็ด้วยความที่ ผมขี้เกียจนะครับผมก็จะมา <laughs> ขี้เกียจ ผมขี้เกียจถ่ายหลายรอบนะครับผมก็จะมาโชว์เลยว่า มื้อที่สามหรือว่ามื้อสุดท้ายแล้วก็แบบมื้อแบบ snack มื้อมื้อแบบของว่างแบบของกินเล่นระหว่างเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมาโชว์ให้ดูเป็นแบบ Excel กันเลยดีกว่า อันนี้ Excel นี้นะครับเป็นแบบที่ผมทำขึ้นมาเองนะเพื่อที่จะได้แบบเอ่อเป็นการแบบจดบันทึกแคลอรี่ง่ายๆนะครับผมตั้งชื่อว่าอะไรดู Cal Journal ย่อมาจากอะไร Calorie Journal นะครับ ก็คือเป็นการจดบันทึกแคลอรี่นั่นเอง แบบง่ายๆเลยอ่ะพวกเอ่อแบบช่องแรกคอลัมน์แรกผมก็ตั้งเป็นเดท คอลัมน์ที่สองผมตั้งเป็นมื้ออาหารที่กิน คอลัมน์ที่สามผมตั้งเป็น Meal Info Meal Info หรือว่ามันเป็นแบบ description อะไรอย่างงี้ดีไหมช่างแม่งผมใช้ Meal Info นะ ไม่รู้มันจะคำถูกหรือเปล่า แล้วก็ carb โปรตีน fat total calorie คิดง่ายๆอย่างนี้เลย เพื่อที่จะได้แบบทำ diet ของเราให้ได้ง่ายที่สุด เพื่อที่จะที่ผมทำให้มันง่ายที่สุดนะครับ ก็เพราะว่าเพื่อที่เราจะสามารถ follow diet ของเรา แล้วก็แบบมีการจดบันทึกให้มันง่ายที่สุดให้แบบ ให้ไม่รู้สึกว่าแบบเรา over over แบบทำเกินไปแบบทำเยอะเกินไปจนตัวเองแบบเออโอ้ขี้เกียจอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค อ่ะจะเห็นว่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู อ่ะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบอกมื้อที่หนึ่งผมบอกไปแล้วนะ มื้อเช้านะครับก็ก็เนี่ยปกติปกติผมจะกินขนมปังสองแผ่น ทูน่ากระป๋องเล็กหนึ่งหนึ่งหนึ่งกระป๋อง แล้วก็กล้วยหนึ่งลูก แคลมันก็จะอยู่ประมาณเนี่ยครับสองสามร้อยแคล ซึ่งจะสังเกตว่าผมไม่มี fat เลยนะ อาจจะมี fat จากทูน่านิดนึง แต่ก็แบบไม่ไม่มีไม่มีแบบ ไม่มีผลกระทบอะไรมาก แล้วก็ที่สำคัญคือผมเน้นจะเน้นเป็น carb ที่แบบสามารถย่อยง่าย โอเค ตรงนี้สำคัญมากนะครับ carb ที่ย่อยง่าย เพราะว่าผมตื่นเช้าประมาณหกโมง ผมก็ทำอะไรแป๊บนึงล้างหน้า ยังไม่แปรงฟันนะครับ ล้างหน้าปุ๊บผมก็จะกิน pre workout เพราะว่าผมจะออกกำลังกายประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้ ก็คือหนึ่งครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงหลังเอ่อก่อนออกกำลังกายครับ มื้อ pre workout ของผม ซึ่งผมว่ากำลังดีมากแบบเอ่อตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมแบบเอ่อ experiment กับตัวเองด้วยแบบทดลองกับตัวเอง คุณต้องรู้ตัวเองนะครับว่าแบบร่างกายคุณตอบสนองต่ออาหารแบบไหนตอบสนองต่อแบบอาหารแบบไหนอาหารเวลาไหนกินแบบนี้แบบนี้ร่างกายคุณเป็นยังไง ถ้าคุณอยากแบบกล้ามโต คุณต้องแบบใส่ใจตรงนี้ด้วยโอเคไหมมื้อที่สองนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ อ่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มื้อ snack นะครับ มื้อ snack ตรงเนี้ย รู้ไหมมายังไง มื้อ snack ตรงนี้นะครับ มาจากตอนที่ผมตั้งตอนแรกอะตอนที่ผมจะแบบจะคิดว่าจะกินกี่มื้ออะไรเงี้ย จะ diet เอาเอาแบบย้อนไปตอนแรกเลยว่าที่ผมคิดว่าแบบจะเริ่ม diet ใช่ไหมผมจะคิดก่อนเลยว่าผมจะกินกี่มื้อ จากนั้นผมก็จะมาดูว่าผมจะกินกี่แคล แต่แคลอรี่เนี่ย ตอนนี้ผมผมยังไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากนะผมแบบเรียกได้ว่าแบบแค่แบบทดลองทดสอบร่างกายตัวเองดูว่าแบบถ้ากินแคลมาเนี่ยมันจะเห็นผลอะไรยังไงประมาณนี้ ก็มื้อหนึ่งมื้อสองมื้อสามผมแบบจัดการเรียบร้อย แบ่งมาเรียบร้อยเลย แล้วไอ้มื้อ snack เนี่ย เป็นมื้อที่ผมเรียกได้ว่าเป็นมีแคลอรี่ที่แบบว่าง แบบ calorie gap ที่เหลือ get ไหมประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย แคล ตรงเนี้ย ผมจะให้ตัวเองอ่ะแบบว่ากินอะไรก็ได้ เอาถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าแบบเดี๋ยว week หลังๆแบบ diet เครียดๆมากๆเนี่ยไอ้มื้อตรงเนี้ยผมจะใส่เป็นแบบ อาจจะเป็นไอติมสักแท่ง สามสี่ร้อยแคลอะไรประมาณเนี้ยเออ แต่ตอนนี้ก็แบบ clean clean ไปก่อน แบบสร้างภาพ clean clean ไปก่อนเอามาลงให้เพื่อนๆดู โอเคไหม โอเค มาดูมื้อที่สามมื้อที่สามน่าสนใจ มื้อที่สามผมจะกินเป็นไข่ต้มหกฟอง โอ้ บางคนบอกเออกินไข่เยอะคอเลสเตอรอลเยอะนะแหละแหละแหละช่างเขาครับเรื่องของเขาไปให้เขาเชื่อกันก็แล้วแต่ของเขาไป ผมกินไข่ต้มหกฟองครับ จะบอกว่าสำหรับคนธรรมดานะครับ คนที่ไม่เป็นโรคอะไรเลย กินได้ คุณจะกินกี่ฟองก็ได้ get ไหม กินไปเลย แบบตราบใดที่มันไม่ไม่เกิน เออถ้าคุณชอบกินยิ่งถ้าคุณชอบกินคุณกินได้เลย ตราบใดที่มันไม่เกินแคลอรี่ หรือว่าอยู่ในแบบในใน diet คุณคุณก็จะไม่อ้วนแน่นอน อ่ะ ขนมปังสองแผ่น ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆดูได้เลยผมผมไม่อยากจะพูดเยอะนะ เพราะว่าตรงนี้แบบมันก็มีแบบให้เห็นหมดแล้วอ่ะ เมื่อสามารถ หยุดคลิปแล้วก็นั่งดูเลยเนี่ย ฟังผมบ่นไปแล้วก็ดูว่าผมกินอะไรบ้าง ทูน่าหนึ่งกระป๋องแอลมอนด์ยี่สิบห้าเม็ด อ่ะ แอลมอนด์นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากตลาดวังหลัง มันจะหมดแล้วเดี๋ยวผมต้องสั่งเพิ่ม สั่ง Shopee ดีกว่า ผมว่าซื้อแบบแบบเป็นถุงเงี้ย แบบผมซื้อมาตอนนั้นห้าร้อยกรัมนะครับสองร้อยห้าสิบบาท ก็ถือว่าคุ้มนะ มันเป็นแบบเออ แล้วแบบเราจะกินตอนไหนกินแล้วที่สำคัญคือมันเป็นไขมันดีไงแอลมอนด์ไง กินเล่นกินแทนนู่นนี่นั่นได้ ประมาณนี้โอเค ก็จะเห็นว่าผมจะมีเอ่อ row หนึ่งที่เขียนว่า sum นะครับ ก็จะเห็นว่าแบบวันหนึ่งเรากิน carb เท่าไหร่ ช่องนี้ carb นะ ช่องนี้โปรตีน ช่องนี้ fat ซึ่งถ้าดูเนี่ย fat ผมค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งอย่างที่บอกครับช่วงนี้ผมเป็นช่วงที่แบบเอ่อ experiment ช่วงแบบทดสอบกับตัวเองอยู่ ก็ประมาณนี้นะของผม ผมจะสังเกตว่าผมไม่ได้กินโปรตีนเวอร์อะไรนะครับ ตอนนี้ผมหนักเอ่อแปดสิบสอง ผมกินโปรตีนประมาณสองเท่าของน้ำหนักตัว ก็ร้อยหกสิบถูกไหมแปดสิบร้อยหกสิบประมาณนี้ ครับผมอยู่ที่ร้อยเอ่อหกสิบประมาณนะ อันนี้มันเป็นค่าประมาณนะอย่าง ใส่ไว้อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ โอเค ค่าประมาณนะครับ ประมาณประมาณประมาณนะจำเครื่องหมายนี้ได้ไหมเครื่องหมายนี้มันคือการประมาณนะ แคลเนี่ยผมอาจจะบวกลบอยู่ที่ประมาณสองร้อยนะครับ บวกลบก็คือ ผมอาจจะกินเกินไป สองพันสองร้อย แบบบางวันอาจกินน้อยไปสองเอ่อสองร้อย แบบพันแปดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมโอเคกับตรงนี้นะครับ โอเค ขอย้ำนะครับที่สำคัญคือตารางนี้นะครับ เพื่อนๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับ เพราะว่าร่างกายแต่ละคนของเราไม่เหมือนกันนะครับ ที่ผมทำอย่างนี้ได้ก็เพราะแบบผม มีประสบการณ์ส่วนตัวผมเอง ผมศึกษาความรู้นะครับ สำหรับใครเพื่อนๆนะครับ ที่อยากได้โปรแกรมการกินนะครับ ผมแนะนำว่าทดลองกับตัวเอง รู้ตัวเองก่อน ถึงจะ จัดโปรแกรมจัดตารางกินนู่นกินนี่อะไร เพื่อที่จะให้มันได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ รู้ตัวเอง รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้งี้กับรู้ตัวเองครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อน พูดมานานแล้วข้าวแม่งเย็นหมดแล้ว อ้า อืม อืมได้กินแล้วแบบหิวมาก ไม่ไหวแล้ว อืม หรือกินโชว์เลยดิ ไม่เอาไปดูก่อน ไปแล้ว เออ ผมลืม นี่ ผักกาดดองนะครับ ทำไมต้องกินผักกาดดองนะ ผักกาดดองนะครับ หรือว่าของหมักนะครับ ของหมักของดองครับ จะช่วยเพิ่มแบคทีเรียในลำไส้นะครับ มันจะมีสารสารหนึ่งที่เรียกว่า gut microbiome นะครับสำหรับใครที่อยากฟัง เรื่องนี้แบบละเอียดนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้ บางทีผมอาจจะทำออกมาว่า อืม gut microbiome มันสำคัญกับสุขภาพแล้วก็แบบ เออเขาเรียกอะไร อายุ ของเราได้ยังไง มีบอกว่าแบบ gut microbiome อ่ะ เกี่ยวกับ longevity ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมา อนาคตผมอาจจะทำคลิปมาให้ดูก็ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้พูดมาเยอะละ vlog อันหน้าจะเป็นอะไรนะครับ vlog หน้าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ diet นะ เพราะว่า ช่วง peak ๆผมอาจจะแบบ ทำคลิป diet ออกมาหรือว่าแบบ คลิปการฝึกระหว่าง diet สายธรรมชาติเขาทำกันยังไง โอเค ไปดู โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ ขาดไม่ได้ เบ่งกล้ามก่อนจบนะครับ ทุกคลิป ถ้าไม่มีคลิปเบ่งถ้าไม่มีเบ่งกล้ามก่อนจบ ไม่ใช่ DiamonX นะครับ